นี้ก็ยังเป็นข้าราชการอยู่ในตำแหน่งรองปลัดนะคะอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าชะมวง รับราชการมาก็20กว่าปีนะคะก็ยังมองหาโอกาสที่คิดว่า ข้าราชการใครๆก็อยากได้อยากมีอยากเป็นถูกไหมคะมันคือบารมีมันคือศักดิ์ศรีของวงตระกูล ในขณะเดียวกันเราก็ต้องการรายได้เข้ามาเสริมให้มันมีสภาพคล่องทีนี้คนที่มีงานประจำทำอยู่อาจจะมองว่า ตัวเองทำไม่ได้หรอกไม่มีเวลา อันนี้ตัดเลยนะคะบทนี้คุณไม่ต้องมาพูดเลยถ้าคุณอยาก ทุกอย่างถ้าคุณอยากนะคะ คุณทำได้หมด วันนี้คุณหิวสุดๆคุณอยาก คุณต้องขับรถหาให้เจอว่าร้านอาหารอยู่ตรงไหน ถ้าไม่กินไม่ได้เพราะคุณอยากคุณหิวเพราะฉะนั้นคุณต้องหาให้เจอ สิ่งนี้ก็เช่นเดียวกันดิฉันอยาก มีรายได้เพิ่มขึ้น นอกจากเงินเดือนประจำนอกจากเงินประจำตำแหน่งเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นกับ Top Up Tourist ซึ่งดิฉันไม่รู้ว่ามั่นคงหรือไม่มั่นคงแต่มองว่าแผนนี้ มีรายได้กับพวกเราแน่นอนบริษัทจะมั่นคงหรือไม่ไม่เกี่ยว มาวันนี้เพื่อต้องการตัวเองมั่นคง เพื่อต้องการพาทีมงานให้มั่นคงในเรื่องของรายได้ หนึ่งสิ่งที่เลือกนะคะตัวเองใช้โทรศัพท์สามีใช้โทรศัพท์ลูกใช้โทรศัพท์หนึ่งบ้านมี4เครื่อง แล้วก็มีอีกหนึ่งซิมที่ไม่มีใครใช้แต่ใช้กับ iPad นั่นคือค่าใช้จ่ายหมดเลยรวมแล้วก็คือเกือบ 4,000 บาทต่อเดือนในหนึ่งบ้านนะคะทีนี้มองว่าเฮ้ยถ้าสิ่งนี้มันลดค่าใช้จ่ายจริง เอาละวะลองดูซิมันลดจริงไหมจริงหรือเปล่า พอเราสมัครปุ๊บวันนี้พรุ่งนี้เดินเข้าช็อป AIS ปิดโปรเลยค่ะจากโปร599ปิดเหลือ149 บาทปิดได้จริง แล้วก็มาใช้175 บาทนับจากวันที่29เป็นต้นมาจนถึงวันนี้นะคะดิฉันมีรายได้แบบงงๆก็เกือบ ตอนนี้ 40,000 กว่านะคะ นี่คือสิ่งที่ทำให้ดิฉันได้ตำแหน่งมาโดยไม่รู้ตัวจริงๆถามว่าตำแหน่งอยากได้ไม่อยากค่ะตำแหน่งไม่อยากได้เลยมันกินไม่ได้สิ่งที่อยากได้คือเม็ดเงินทุกคนไม่ปฏิเสธว่าเรามานั่งตรงนี้เพื่อเงินไม่ใช่เพื่อตำแหน่งแต่ตำแหน่งมันก็มาให้เราได้จากการที่เงินแตะพอเงินแตะมันถึงตำแหน่งมามีเกียรติไหมตำแหน่งมีเกียรติในลักษณะของระบบธุรกิจเราจะได้เป็นโปรไฟล์ไปบอกทีมงานไปบอกพี่น้องได้ว่าเราทำแค่นี้แต่ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้นะคะแต่สิ่งที่เราอยากได้เหนืออื่นใดก็คือกำลังเงินเพราะเราจะได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระไลฟ์สไตล์ที่เราอยากเป็นนะคะฉะนั้นวันนี้คิดว่าพวกเรานะคะ มองให้เห็นเป็นโอกาส